น้ำพุหน้าบ้านควรใหญ่ขนาดไหนถึงจะมงคลนะครับ วันนี้อาจารย์แบงค์มีคำตอบผมอาจารย์แบงค์ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยไม่ทุบเน้นปรับพลังงานตามธรรมชาติตามพลังงานของคุณนะครับ ฟังคลิปนี้ดีไปปรับใช้จะได้ไม่ต้องซื้อของมงคลอีกต่อไปนะฮะในเรื่องของน้ำพุหน้าบ้านหรือบ่อน้ำบ่อปลาอะไรต่างๆเนี่ยควรใหญ่ขนาดไหนล่ะโอ้มันเป็นเรื่องโลกแตกหลายๆคนชอบกังวลกันเนาะจริงๆเนี่ยขนาดที่เราเหมาะสมที่จะดูแลไหว หลายคนชอบเอาใหญ่ๆครับบ้านเล็กมากเลยแต่น้ำพุเอาใหญ่อย่างเดียวเลย ส่งผลให้เกิดเหตุการณ์อะไรรู้ไหมครับ เงินรั่วครับเพราะดูแลไม่ไหว เอาแค่ขนาดพอเหมาะครับ การตั้งน้ำพุมันคือการกระตุ้นโชคกระตุ้นทรัพย์ กระตุ้นลมให้เกิดกระแสลมเกิดขึ้น ส่งผลดีกับบ้าน เพราะฉะนั้นเราเอาแค่ขนาดพอเหมาะ เอาอ่างปลาขนาดที่เราโอเคประมาณสักหกสิบเซนนี้ก็ได้ครับสามสิบเซนก็ได้ หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดว่าเป็นน้ำพุหน้าบ้านเอาแบบต้องการอ่ะเราเป็นบ้านเดี่ยวเนาะ มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะอาจจะขนาดประมาณเมตรหนึ่งก็ได้ครับ แต่ก็ต้องระวังเรื่องของน้ำความแรงของน้ำนะฮะที่มันกระเฉาะส่งผลให้เกิดเชื้อราความชื้นนะครับ ส่งผลให้เกิดเชื้อโรค ตรงจุดนี้ก็เป็นจุดที่ต้อง concern ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นขนาดไม่ได้ขนาดใหญ่ที่สุดไม่ได้สำคัญครับสำคัญว่าคุณดูแลไหวไหมถ้าดูแลไม่ไหวส่งผลเสียกับเงินคุณมากๆเลยครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องฮวงจุ้ยและยังแก้ไขไม่ได้นะครับทักหาผมได้เลย ผมพร้อมดูแลคุณครับ